ไตรมาสสุดท้าย
สวัสดีทุกคน
แค่2 เดือนแล้วแหละ
วันนี้แม่น้อยมาตัดผ้าถุงสำเร็จนะคะ เอาไว้นี่ผ้าถุงสำเร็จ นี่มาตัดชุดนี่
แต่ว่าพูดถึงเรียนให้ก็ใส่พอดีอยู่แล้วมันบ่
ฮะ
ใส่พอดีบ่หรือมันใหญ่ไป
เออ
บ่พูดใส่แหม
ฮะ ใส่อะไร
สิ้นนี่
เพราะมันก็ใหญ่ไปอ่ะผืนนี้มันใหญ่นี่เอาผ้ามาตัดสำเร็จนะคะ
ใหญ่ใหญ่ไปอยู่บ่ อืม
มาตัดชุดไทยนี่สวยไหมผ้า มันกว้างนะยาย
อืม
เอาผ้ามาตัดชุดไทยนะคะทุกคน
หาสวนสัตว์ใหม่
มา เพื่อนรุ่นพี่นะนี่ อายุ70เท่าไหร่ยาย
80
จะ80แล้วบ่โอ้ my god เห็นไหม80เย็บผ้าได้สบายเลย
80 ปีนี้ล่ะ
เห็นไหม
ปลุกกระแสการท่องเที่ยวในไทยในช่วงปลายปีรวมไปถึงนะคะเพิ่มแรงส่งให้เกิด
ผู้หญิงเก่ง
80แล้วจ้า
กระแสการเดินทางท่องเที่ยวต่อเนื่องไปจนถึงต้นปี 68 ด้วย
เห็นไหมคะทุกคน
โดยสุดท้าลอง 72 สไตล์นะคะแคมเปญที่ทางททท.
นี่ มาตัดผ้าบ้านเพื่อน ลูกสาวเพื่อนไปออสเตรเลียไปทำงานอยู่ออสเตรเลีย
ชวนทุกคนออกมาสร้างประสบการณ์ท่องเที่ยวใหม่ด้วยตัวเองอยากให้ทุกคนออกไปลองเที่ยวแบบไม่ซ้ำค่ะ
มาสร้างบ้านให้แม่ อยู่นะคะทุกคน
ออกไปลองทำอะไรแบบที่ไม่เหมือนเดิมซึ่งคอนเซ็ปต์ของสุดท้าลอง
เพื่อนแม่น้อยนี่แหละ
72 สไตล์
80กว่านะคะทุกคนเย็บผ้าได้นี่ อายุ80เย็บผ้าได้เฉยนี่
18จะ18แล้วค่ะ <laughs> จะ18 ปีแล้วสาวสำน้อย
18 ปี
สาวสำน้อยจะเข้า18 แล้วค่ะ
สาวสำน้อยนี่เห็นไหม แม่น้อยมาตัดชุดไทยกับแก
สาวสำน้อยน้องพอตุ้มกำรถนี่ก็ว่า
80 ลำก็เพราะนี่ลำก็ม่วน สุดยอดเลยเนี่ยนี่หมอลำเก่านะนี่
อืม
เย็บผ้าได้สบายสบายทำงานเก่งมากเห็นไหมนะ
สวัสดีเด้อค่ะ
ใครอยากตัดชุดมาได้
สวัสดีเด้อท่านพ่อแม่ทั้งหลาย
ตัดได้ หมดทุกอย่างเลยตัดชุดอ่ะตัดสวยด้วย
ทั้งผู้หญิงผู้ชายผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งคุณพ่อคุณแม่
แม่น้อยจะตัดชุดไทยต้องมาตัดกับแก ทุกคน
ลุงป้าเอาอา
นี่แม่น้อยมาตัด ชุดไทย เผื่อได้ไปใส่งานบวงสรวงนี่ มาตัดชุดไทยงามไหมคะทุกคนสวยไหม นี่ จะมาตัดชุดไทย เอาไปเผื่อได้ไปงานบวงสรวงองค์ปู่ปริจิตร นี่เห็นไหม อันนี้ผ้าไหมค่ะ ไหมสีขาวนะคะ นี่ตัดเป็นชุดไทย
สำเร็จสำเร็จ
นี่ เอาไป ตัดชุดกระโปรง ลำวงย้อนยุคก็ได้เด้เต้น ใส่บานๆสีดอกๆอ่ะ โอเคนะคะ สั้นๆ สั้นๆ ใครอยากดูนี่
อืม
นี่เย็บผ้า อันนี้ปากกางเกงยีน กางเกงยีนซื้อมา
ซ่อมแซม
ใส่ไม่ได้มาแกะ
เขาออกมาซ่อมแซม
ถ้ากางเกงยีนขาดก็ซ่อมแซม ตัวหนึ่งก็ได้หลายตังค์นะ
ขาสั้นขายาวก็ตัดได้
เห็นไหมนี่เก่งไหม
หลวมก็เอาเข้า
80 กว่า
คับก็เอาออก
80 กว่าปีนะคะทุกคน
นั่นไปฮอกก็สาวสำน้อยค่ะ
ลำก็เก่งทุกอย่าง แข็งแรง
สาวสำน้อยรอบสอง
โอเคนะคะแม่น้อยขอ จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณพี่ๆน้องๆ FC ทั่วโลก FC ลุงป้าก็ ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะทุกคน ฝากทีมงานสะกิดข่าวด้วยนะคะทุกคน
แนะนำรายละเอียดหมดเลยเนี่ย
ฝากทีมงานสะกิดข่าวด้วยนะคะ นะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคน มีโชคมีลาภเด้อวันที่ 1นี่ ให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนทุกท่านเด้อคุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง ทุกคนทุกท่านนะคะ นี่ โอเคนะคะ เจอกันใหม่ขอบพระคุณมากค่ะบ๊ายบายปูนปูน